สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ใครที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงิน เรามีให้บริการนะครับทุกท่าน นักลงทุนสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน Forex for You กับ PROMOTION ใหม่ครับ ใครที่สนใจนะครับ คลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูสถานะของตลาดเรามาพูดถึงความเคลื่อนไหวในช่วงของตลาด Wall Street ในช่วงของคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็มีการโหวตของทางวุฒิสภาสหรัฐนะครับ ผลปรากฏว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในส่วนของตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์สามารถปรับตัวปิดบวกที่ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ NASDAQ นะครับเป็นดัชนีเพียงตัวเดียวที่ปิดตัวเข้าสู่แดนลบติดลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของตัวดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกคืนที่ผ่านมาโดยดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ต่างก็ปิดทำนิวไฮขานรับข่าววุฒิสภาสหรัฐลงผ่านร่างกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานวงเงินกว่า หนึ่งล้านล้านดอลลาร์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการสร้างงานในสหรัฐ โดยข่าวดังกล่าวเป็นปัจจัยหนุนหุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคและหุ้นกลุ่มที่คาดว่าจะได้รับผลประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจซึ่งรวมถึงหุ้นสายการบินและธุรกิจเรือสำราญ ตลาดหุ้นนิวยอร์กดีดขึ้นหลังจากวุฒิสภามีมติด้วยคะแนนเสียง หกสิบเก้า ต่อ สามสิบ เสียง ผ่านร่างกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานวงเงิน หนึ่งล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐและสร้างงานครั้งใหญ่ให้แก่ชาวอเมริกันโดยโครงสร้างการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกจะรวมถึงการใช้จ่ายงบประมาณครั้งใหม่วงเงิน ห้าจุดห้า แสนล้านดอลลาร์ซึ่งครอบคลุมโครงการสร้างถนนสะพานทางรถไฟปัจจัยพื้นฐานสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและโครงการอื่นๆรายงานดังกล่าวระบุว่าวุฒิสมาชิกสังกัดเดโมแครตทั้ง ห้าสิบ คนต่างลงคะแนนเสียงเห็นชอบต่อร่างกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานนี้ นอกจากนี้ร่างกฎหมายฉบับนี้ยังได้รับเสียงสนับสนุนจากวุฒิสมาชิกสังกัดพรรครีพับลิกันจำนวน สิบเก้า คน สำหรับในขั้นตอนต่อไปนั้นวุฒิสภาสหรัฐจะส่งร่างกฎหมายดังกล่าวสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นบางจังหวะที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับแต่ก็อย่างว่าครับทุกท่านตามที่เราได้คุยกันไว้นะครับข่าวดังกล่าวเนี่ยจะยังไม่ได้สนับสนุนอะไรให้กับทองคำมากมายเท่าไหร่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้ลงไปทำโลแถวๆประมาณ หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับก่อนที่จะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาในแท่งปัจจุบัน โดยภาพรวมแล้วนะครับราคาทองคำยังคงกดดันจากสภาวะตลาดการปรับตัวแข็งค่าของดัชนี Dollar Index และ ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับในช่วงของคืนที่ผ่านมาก็มีการคอมเมนต์ของ คุณอีแวนส์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเฟด เขาได้ออกมากล่าวไว้ครับทุกท่านว่ามันก็ไม่ได้มีความต่างอะไรกันนะครับถ้าสมมติว่า จะมีการขยายเรื่องของการทำ คิว อี tapering สักเดือนถึงสองเดือนอะไรประมาณนี้แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับคุณอีแวนได้พูดออกมาเนี่ยในประโยคนึงก็คือว่า คำว่า substantial further progress นะครับหรือว่าในส่วนของตัวมาตรฐานต่างๆที่เฟดได้มองกันเอาไว้เนี่ยน่าจะบรรลุได้ในช่วงสิ้นปีนี้นั่นหมายความว่าประโยคดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างนะครับว่าเฟดอาจจะเริ่มทำ คิว อี tapering ได้ภายในปีนี้เลยแล้วหลังจากนั้นนะครับพอทำ คิว อี tapering หมดแล้วเขาก็บอกว่าจะได้มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามมาแต่เขาจะไม่ได้พูดแบบว่าตรงตัวนะครับทุกท่านเพราะว่าคุณอีแวนส์ก็บอกแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนระหว่างการทำ คิว อี tapering กับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกคือพูดออกมาในลักษณะที่ ไม่ได้มีความชัดเจนขนาดนั้นแต่ก็ยังคลุมเครือไปยังทิศทาง dovish tone อยู่ซึ่งมันสามารถ support ทองคำได้แต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพราะเขาไม่ได้พูดอย่างชัดเจนว่าในปีนี้เนี่ยจะไม่มีการทำ คิว อี tapering อย่างแน่นอนยังไงก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในช่วงเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ